เมื่อกี้นะคะ แอบออกไปหน้าสถานีมาให้เพื่อนๆเนี่ยได้เห็นกันว่าแบบเฮ้ยหน้าสถานีอิเคบุคุโระเป็นยังไงเผื่อเพื่อนๆคนไหนที่เคยมาแล้วก็
ครับ อืม
remind ว่าเอ๊ะจะได้จำได้ส่วนคนที่ยังไม่เคยมาโตเกียวก็จะได้รู้ว่าหน้าสถานีเนี่ยโหมันดูคึกคักแค่ไหน
ประมาณนี้ อืมแต่ผมชอบนะ ผมว่าจริงๆแล้วอิคิบุคุโระเนี่ยนะครับมีสองทางเลือกเลย
อืม อืม
คือจะเดินทางตรงแบบเที่ยวกับเราเลยอย่างเงี้ยได้เหมือนกัน
อืม
หรือว่าถ้าเกิดหยุดพักแล้วเที่ยวที่นี่ก็ได้ น่าสนใจกลิ่นแบบได้มาก
ใช่ ใช่แล้วเพราะว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนั่งรถไฟตามแบบเรามานะ
ครับ
ออกจากสถานีรถไฟมาเนี่ยมันก็จะเราจะต้องต่อรถไฟไปอีกต่อหนึ่งเพื่อนๆสามารถออกมาแล้วก็มาหยุดตรงเนี้ยมันจะเป็นใต้ห้างเซบุก็จะมีของเยอะแยะเลยให้ซื้อเป็นของกินของอะไรต่างๆเนี่ยเราสามารถแวะซื้อได้แล้วก็เพื่อนๆจะต่อเลยก็ได้หรือว่าจะหยุดช้อปปิ้งที่นี่นอนค้างที่นี่ก่อนพรุ่งนี้ค่อยไปก็ได้เป็นตัวเลือก
อ่ะ ได้หมดเลย มาแต่ตอนนี้ครับหิวข้าว
อืม
เบนโตะอยู่ไหน
ตามกลิ่นเลยตามกลิ่นไปเอากระเป๋าแอบไว้ก่อนไหม
มา
ไม่หาย
ญี่ปุ่นไม่หายหรอก
โอเคฉันให้เวลาแกห้านาทีเลือกของที่ชอบแล้วเดี๋ยวซื้อไปกินบนรถไฟ
หมดร้านเลยงั้นน่ะ
มาหืมนอกจากหน้าตาน่ากินแล้วแบบแพ็กเกจจิ้งน่ารักมากดูดิเป็นกล่องจริงๆอ่ะเราน่ากินมากไข่ดงไข่ดาวอุ้ยอันนี้ข้าวแกงกะหรี่อันนี้โอ้ออมเล็ตอันนี้เหมือนไอ้นี่เลยอ่ะผัดกะเพราหมูกะเพราหมูไข่ดาวน่ากินไปหมดเลยอุ้มเอาอันนี้ไม่แพงเลยนะเพื่อนๆห้าร้อยห้าสิบสองเยนโหนี่แล้วเขาก็บอกแคลอรี่ด้วยนะห้าร้อยยี่สิบเอ็ดแคลอรี่
โอ้ยไม่พอหรอกแค่นี้เจ๊อย่างเจ๊ต้องกินสามปุกอ่ะ
พอแล้วห้าร้อยกว่าแคล
โอ้โหดู ท้องไม่พอหรอกขนาดนี้
นี่สู้ไปแล้วนะเนี่ย
<laughs> สูบแล้วเหรอ ผมว่าเอาหมูชาชูดีกว่า
ได้ยัง
นี่ไงเอานี่แล้วกันได้แล้วหมูหมู
อ่า โอเค
น่ากินดี
ฉันก็ได้แล้ว
อ่ะโอ้คนเดียว
ไม่ใช่
โอ้โห
ตากล้องล่ะ
ใช่เหรอ โอ้โห กินได้ยังไงเนี่ย อ่ะจ่ายตังค์ให้ด้วย ขอบคุณ เรียบร้อย
อ่าได้แล
ชอบ้มากเลยอ่ะเวลามาญี่ปุ่นทีไรแล้วแบบนั่งกินเป็นโต๊ะบนรถไฟมันได้ feel คือนั่งดูวิวไปกินข้าวไป
ว อืม อืม
มันถึงอ่ะ
โอเคเดี๋ยวตอนนี้นะเราไปซื้อตั๋วเพิ่มก่อนเพราะว่าถ้าไม่ซื้อตั๋วเพิ่มเนี่ยเดี๋ยวเราได้นั่งกินตรงนี้แน่
เออว่ะใช่ไปไปไป
ไป
กระเป๋าด้วย
อ่ะมาอยู่ตรงนี้ก่อน
จ้ะ
เดี๋ยวเราซื้อตั๋วเพิ่มก่อนอันนี้นะ ที่เพื่อนๆซื้อมาชิชิบุ two day เนี่ยจริงๆแล้วมันสามารถใช้ใบเนี้ยไปเที่ยวได้เลยแต่ว่าอันเนี้ยมันก็คือจะอาจจะนานหน่อยใช้เวลานานหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากไปถึงเร็วขึ้น
อ่าฮะ อืม ครับ
ก็ซื้อตั๋วเพิ่มมันเป็นตัว Express อ
อ๋อทางด่วนืเลย
ม อีกประมาณหกร้อยสี่สิบเยนไม่ได้แพง
ซื้อเลยแค่นี้ซื้อเลยซื้อเลย
เนาะ ดีกว่าดีกว่าแล้วก็เพื่อนๆสามารถมาที่เคาน์เตอร์นี้นะคะ
ครับ
คนที่เขาดูแลที่นี่เนี่ยพูดได้หลายภาษามาก
อ่า
ก็จะมีทั้งภาษาไทยภาษาเกาหลีภาษาอังกฤษได้หมดเลย นะโอเค
ได้ได้ได้เหมือนกัน เอาเลย
こんにちは Thank you very much
ขอบคุณครับ โอ้ยขอบคุณครับ
โอ้พูดภาษาไทยได้ด้วย
ละลายเลยอ่ะ
Thank you
อาริกาโต
อ่าก่อนที่เราจะไปขึ้นรถไฟนะคะเพื่อนๆเอาบัตรชิชิบุ
ครับ
Two Day Pass ออกมาแล้วก็เดี๋ยวเอาไปให้เขาสแตมป์ก่อนแล้วเราก็จะเริ่มใช้จากสถานีนี้ไปได้เลย
อ่าฮะ ได้เลยครับประตูนี้เลยใช่ป่ะ
อืม ใช่แล้วเดี๋ยวเข้าตรงนี้แหละไป
ลุย
ให้ นี่เดี๋ยวเขาก็จะสแตมป์แล้วนะให้ให้ให้ อ่าพอสแตมป์ปุ๊บนี่เริ่มใช้แล้วนะอันนี้ใช้ได้สองวันนะวันนี้วันที่หนึ่ง
Thank you อ๋อนี่คือนับจากกลมๆเนี่ยเหรอ
ใช่
ไป
ไป อ่ะเสร็จแล้ว
อืม
โอเค นี่ให้เพื่อนๆมาดูความสะดวกสบายของที่นี่กันหน่อย
ครับ
นี่ดูเบาะที่นั่งกว้างขวาง ถ้าเกิดว่ามาเป็นครอบครัวนะ
อ่าฮะ
กดตรงกลางอย่างนี้
อ๋อ
เหยียบไว้แล้วก็หมุนฟึบมา
พับเบาะได้
นั่งคุยเมาส์กันได้เลย สบายมากวางของข้างหลัง
อ่าฮะ
ข้างบนนี้ก็ใส่ของได้ อ่ะ เป็นเด็กเป็นเล็กเอาไปจัดการซะ
มา นะครับพอทานอาหารเสร็จแล้วนะครับอย่าทิ้งขยะไว้บนรถไฟนะครับรักษาความสะอาดนิดนึงนะครับมาเดี๋ยวผมพาทิ้งขยะ รถไฟอย่างนี้นะฮะจะมีถังขยะเนี่ยอยู่ในช่วงระหว่างโบกี้อยู่แล้วดังนั้นสามารถออกไปทิ้งได้เลย มานี่มานี่มานี่ นี่แบบนี้นะฮะเขาจะแยกเลย น้ำด้านหนึ่งขยะอีกด้านหนึ่งนะครับเปิดปุ๊บใส่เข้าไป เรียบร้อย ทานอาหารเรียบร้อยแล้วนะครับขยะก็ทิ้งเรียบร้อยดังนั้นครับรถไฟแบบนี้เรามาชาร์จแบตก่อนดีกว่า อ้าวไปก่อนแล้วนี่ตามก่อน ถึงแล้วนะครับนี่คือชิชิบุนะครับเป็นหนึ่งที่ท่องเที่ยวในจังหวัด saitama นะครับก็โอ้โหแค่เดินออกมาหน้าสถานีนี่เห็นเลยว่ามีผู้คนมีรถมีอะไรทุกอย่างรู้สึกเตรียมพร้อมน่าสนุกน่าจะมีอะไรให้ท่องเที่ยวเยอะ
ใช่แล้วอย่างที่พี่บอกไปนะว่าจุดเนี้ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวดังในจังหวัด saitama เลย แต่ว่าก่อนที่เราจะเดินทางไปเที่ยวกันเนี่ยนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเราไปนี่ก่อนเลยดีกว่ากระเป๋า
อืม
เอาไปเก็บไว้ก่อน ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนทำตามแบบเรานะคะ
ได้ครับ
อุ้มพักโรงแรมเนี่ยออกจากหน้าสถานีมาเดินตรงไปเลี้ยวขวานิดเดียวก็ถึงแล้ว
จ้ะ โอเค
โรงแรมอยู่ใกล้สถานีเลยเดี๋ยวเราเอากระเป๋าไปฝากก่อนไหม
ไปครับ
ไป
ไปเดินเลย
เดี๋ยวลองนี้ก่อน
หืม
ไปเอาไป
เอาอะไรมา
ที่เที่ยวไง
โอ้โหอลังการอีกแล้ว
อ่าป่ะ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 
มา ดูนะครับเดินตรงมาจากสถานีเลยนะฮะเดินมาอย่างเดียวเสร็จปุ๊บยังไงต่อเจ๊
เลี้ยวขวา เห็นตึกแดงๆเนี่ยใช่แล้ว
โหใกล้มาก
ถึงแล้ว อ่า ห้องก็โอเคอยู่นะเพื่อนๆนอนคนเดียวก็กว้างขวางพอสมควรเลยแล้วก็ที่สำคัญอยู่ใกล้สถานีรถไฟเลยคืนนึงก็ประมาณ แปดพัน กว่าเยนรวมอาหารเช้าด้วยอุ้มว่าสะดวกดีเดี๋ยวอุ้มขอเก็บของก่อนนะแล้วเดี๋ยวลงไปเที่ยวกัน แป๊บนึง